วัตถุมงคลก็เป็นสัญลักษณ์ของเราก็เป็นอัตลักษณ์เรา อะไรที่เราสามารถช่วยให้เป็นกระบอกเสียงหรือให้เป็น นำเสนอวัฒนธรรมเราก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมฮะ วินเซียเขามีไม้กางเขนใช่ไหมครับของเรามีพระเครื่อง
ครับ เออ
เราก็บอกว่านี่คือ master เรานี่คือจิตวิญญาณของคนไทย ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะคือตอนแรกเนี่ยคือเรามีเจตนาที่จะเดินตามรอยคุณพ่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลก็เป็นสัญลักษณ์ของเราก็เป็นอัตลักษณ์เราอะไรที่เราสามารถช่วยให้เป็นกระบอกเสียงหรือให้เป็น นำเสนอวัฒนธรรม เราก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็โดยเฉพาะหน้าที่ของเราก็คือการเป็นนักแสดงตรงนั้นน่ะเราถ่ายทอดไปในหนังเนี่ยมันก็เกี่ยวกับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับวัฒนธรรมมวยไทยกระบี่กระบองคิวบูคิวแอคชั่นก็ล้วนแล้วแต่เป็นกิมมิคที่เราใส่ไปทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังมวยไทยกระบี่กระบองฮะ เพราะมันติดตัวเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ที่รู้สึกว่ามันจับใจหรือทัดใจเราเพราะว่าหลายๆเรื่องมันค่อนข้างแบบ
ครับ
relate กับเราไปซะทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กแล้วคือบางสิ่งบางอย่างเราพูดไม่ได้นะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาศัยความศรัทธาครับคือศรัทธามันเกิดขึ้นอันแรกเนี่ย เวลาเราเจออุปสรรคเวลาเราเจอปัญหา เวลาเราท้อเนี่ย เราไม่สามารถพูดกับใครได้เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยคือสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
ครับ
เรามีความศรัทธาตรงนี้เรามีความเชื่อมั่นตรงนี้ แล้วก็สิ่งตรงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อืม
ผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคผ่านขวากหนามมา
อืม
ตลอดเวลาที่เราเจออุปสรรค
อืม
จนไปถึงเป้าหมายของเรานั่นก็คือแบบ มันเกิดขึ้นเองโดยเราสัมผัสได้แต่เราต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความจริงใจแล้วต้องมีความศรัทธาตรงนั้นด้วย แล้วเราก็มีความเชื่อมั่นตรงนั้นจริงๆ168นี้ผมบวชได้168วัน
อ๋อ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า168เนี่ยมันมีความหมายกับทางจีน
ครับ
นะฮะ โดยคุณแม่เนี่ยนับเวลาที่ไปถวาย จังหันถวายเพลนะครับภัตตาหาร ก็นับเวลาที่ผมบวชฮะได้168วันพอดี ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันลงตัวเขาบอกว่าถ้าบุญก็คือบุญจัดสรร
ใช่
บุญจัดสรรครับบุญจัดสรร
<laughs> เออ
ครับสิ่งนี้ก็คือเกิดจากความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ ให้นำพามาให้เราได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆโดยที่ไม่ได้แบบว่าคาดคิดเหมือนกันครับ
อิ่มใจไหมพี่จาเพราะว่าพอเราเริ่มทำมันก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆก็ดีหรือวงการพระเครื่องก็ดี
โอ้โหมัน ผมบอกเลยมันเป็นบุญแล้วครับ
ครับ
มันเป็นบุญซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คาดคิดว่า จะตอบรับดีขนาดนี้ก็เราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอาศัยใจฮะ
จ้ะ
อาศัยจิตวิญญาณอาศัยสิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เรารัก
อืม
นะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้อย่างไรเราก็นำเสนออย่างนั้น
อืม
ตรงๆเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อน
<chuckles>
มันคือแบบกระแสไปถึงต่างชาติด้วยใช่ไหมครับ
ไปถึงต่างชาติครับก็ไปถึงต่างชาติไปถึงเนี่ยตอนนี้เขาก็มาเป็นครอบครัวอยากมาไหว้พระพรหม
อา
อืม
ฮะอยากมาไหว้พระพรหม ผมไป
โอ้
ถ่ายทำที่ประเทศจีน ก็ปกติเขาจะมาถ่ายที่เมืองไทยแล้วก็เซตเป็น ตลาดเพราะในตลาดนี้ก็เป็นวัฒนธรรมไทยของเรามีสายมูมีสายนู่นสายนี้อยู่แล้วแต่พอผม ไปที่ประเทศจีนปุ๊บเขาเซตเป็นประเทศไทยนะฮะเขาเซตเป็นอำเภอหนึ่งเป็นตลาดปรากฏว่าผมเห็น ศาลพระพรหม
อืม
ผมเห็นวัตถุมงคลผมเห็นตะกรุด เครื่องรางของขลัง นี่คือจิตวิญญาณนี่คือจิตวิญญาณที่ทำให้เขารู้สึก ประสบผลสำเร็จและมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ชีวิตน่ะ
จ้ะเออ
เขาก็เลยใส่ไปในหนัง
ครับ
ผมไปเห็นแล้วแบบมันนี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่เราพูดไม่ได้บางอย่างมันพูดไม่ได้แต่เราโอเคก็สื่อสารกันไปตรงๆนั่นก็คือ มันเห็นด้วยเจตนาของมันเองฮะ
อืม
พี่อยากให้สิ่งนี้แบบเป็นซอฟท์พาวเวอร์ให้ชาวต่างชาติรู้จักคนไทยเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้มันเป็นไปแล้ว
เออ
ตอนนี้มันเป็นไปแล้วผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคือสิ่งที่เราไปให้เพื่อนนะฮะสิ่งที่ให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกต่อแล้วก็เฮ้ยคุณสร้างอะไรต่อไปคุณจะสร้างอะไรต่อไปผมบอกผมยังไม่คิดอะไรเลยผมว่าโอเคในสิ่งที่ผมเป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเนาะ
ซอฟต์พาวเวอร์ละ
มันไม่ใช่แค่ว่าทำมันคือจิตวิญญาณนะครับที่หล่อหลอมตรงนี้เอาไปให้เพื่อนเอาไปให้วินดีเซล
อืม
วินดีเซลเขามีไม้กางเขนใช่ไหมครับของเรามีพระเครื่อง
ครับ เออ
เราก็บอกว่านี่คือ master เรานี่คือจิตวิญญาณของคนไทย
อืม
เวลาเราเคารพเวลาที่เราเคารพนับถือเวลาเราศรัทธาเวลาเราทำสมาธิ
อืม
ในการที่แสดงในการที่เล่น action เนี่ยเราก็ต้องอาศัยสิ่งนี้
อืมจ้ะ
ออกมาเจตนาที่บริสุทธิ์นะฮะเจตนาที่เรา ทำอะไร
จ้ะ
แล้วก็ส่งผลอะไรเท่านั้นเองครับเพราะว่าหนึ่งคือเราทำในเรื่องของความศรัทธานะมันต้องเกิดขึ้นจากใจฮะศรัทธาแรกมันต้องเกิดขึ้นจากใจมิฉะนั้นสิ่งอะไรที่ผมสามารถถ่ายทอดไปได้
อืม อืม
ด้วยเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยก็ผมก็ยินดีครับก็ยินดี การที่จะสำเร็จได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่คนคนเดียวที่จะสามารถสำเร็จได้นะฮะทุกคนก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จได้โดยเฉพาะ ที่อำเภอพนมดงรักเป็นเขตพื้นที่สีแดงแต่สมัยแต่ก่อนนะครับตอนเด็กๆ แต่ถ้ามันสามารถที่จะทำได้คือเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น พระพรหมพนมดงรักได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามฮะต่างชาติหรือต่างประเทศก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ มา เคารพได้นะฮะ ให้มันเกิดขึ้นครับ